เอาละครับคุณผู้ชมครับเตรียมที่จะลงจับปลาแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่บ่อปลาของไพบูลย์ฟาร์มนะครับ บ้านศิริพัฒนาตำบลน้ำอ้อมอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรอ้าวเตรียมความพร้อมแล้วครับพี่น้องครับ อ้าวอ้าวทีนี้เรามาดูกันครับใครจะหมานไม่หมาน มาดูกันเลยครับทีนี้เอาละนี่ มาเบิงครับพี่น้องครับเดี๋ยวผู้ใดสิหมานก็กันมาเบิงกันเด้อพี่น้องไงบ้านนี่ เอาละ ลงไปแล้วครับพี่น้องครับ มือนี้อยู่บอนะครับบอไพบูลย์ฟาร์มบ้านศิริพัฒนาตำบลน้ำอ้อมอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ทางใดสิหมานก็กันพี่น้องครับพูนทั้งพี่ก็ห้าวขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้พูนทั้งพุ่น มาก่อนเลยนะครับ ทั้งพุ่นหมานโกมูเลยนะครับพี่น้องโอ้ เต้นดงเดงดงเดงเลยครับพี่น้องครับ โอ้พี่น้องเอ้ย ดอกแรกหมานเลยครับเจ้านี่ดอกแรกหมานเลยครับพี่น้องสุดยอด อือหือเอาขึ้นบ่ไหวเลยพี่น้องดอกแรกนะครับนี่ โอ้ พี่น้องครับนี่ดอกแรกเพิ่นกับหมานเลยนะครับพี่น้องครับ ดอกแรกหมานเลยครับ อุ้ยทั้งพุ่นกับหมานครับพี่น้องครับอือเดี๋ยวไปเบิ้งใกล้ๆครับทั้งพุ่น
โอ้ยระวังขาเจ้าเด้อ
มาทางนี้โอ้พี่น้องครับ สุดยอดสุดยอดโอ้โห สุดยอดครับพี่น้องครับสุดยอดสุดยอด โอ้ทั้งพี่กับคักพี่น้องทั้งพี่กับคักครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้อง โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับหมานหมานครับ นี่สุดยอดสุดยอด อ้าวมาเบิ่งทั้งพี่ครับพี่น้องครับหมานขนาดเลยนะครับพี่น้องทั้งนี้ โอ้หมานหมานครับเซียนโทษนะครับเซียนมาจากทั้งไหนครับเนี่ย มาจากจังหวัดใดก็ครับ อำนาจเจริญนะครับเซียนนี่เพิ่นมาจากอำนาจเจริญนะครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดแห้งครับ โอ้ ทั้งพุ่นแห้งคักพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทั้งพุ่นละลาบานี่อุ้ย เอามาเบิ่งทั้งพี่นะครับพี่น้องครับเพิ่นลากขึ้นมาวังหันครับพี่น้อง อุ้ยสุดยอดสุดยอด โอ้พี่น้องครับ พุ่น ทั้งพุ่นนี่ก็สุดยอดครับพี่น้องมีแต่มันหมานเลย สุดยอดมากเลย นี่เดี๋ยวทั้งนี้เพิ่นลากขึ้นแล้วบ่ทั้งนี้ โอ้กำลังกำลังนะครับพี่น้องพูดอุ้ยพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องครับไพบูลย์ฟาร์มเด้อครับพี่น้องมื้อนี้อยู่บ้านศิริพัฒนา บ้านศิริพัฒนาตำบลน้ำอ้อมอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ พุ่นทั้งพุ่นก็ลากขึ้นป๋าบุญลากขึ้นแล้วโอ้ยพุ่นพี่น้อง ป๋าบุญผู้จัดเพิ่นเองลากขึ้นเลยครับพี่น้องพุ่นทั้งพุ่น โอ้ ฝีมือป๋าบุญนี่ไม่ธรรมดาครับพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องเพิ่นลากมาแล้วพี่น้อง ลากมาแล้วครับลากมาไกลๆเลยตอนนี้ โอ้พี่น้องโอ้ หมานหมานหมานพี่น้อง อือหือ สุดยอดครับพี่น้องครับ นั่นแหละครับเป็นบรรยากาศของการลงหนองจับปลานะครับ พี่น้องของ อาไพบุญฟาร์มนะครับไพบุญฟาร์มในอยู่บ้านศิริพัฒนาตำบลน้ำอ้อมอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ พี่น้องครับโอ้ยพุ่น ทางพุ่นเพิ่นก็หามขึ้นคือกันครับพี่น้องโอ้ยหมานทุกคนเลยพี่น้อง โอ้ยสะออนปลาเด้ครับพี่น้องมื้อนี้สุดยอดอีหลีครับ สุดยอดครับสุดยอด อือหือ ครับนั่นแหละครับพี่น้องครับ ก็คือ บรรยากาศนะครับของการลงหนองจับปลานะครับ คุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ